คือมัน
อาจารย์เราคิดดูสิทุกวันนี้เนี่ยอ่ะอาจารย์ไปไปเช็คอินที่ที่นู่นที่นี่เยอะแยะเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอไปใช้โครงการนี้เลยอ่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เออ เราเราได้ส่วนลด
อืม
อย่างต่ำเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ใช่ใช่
เออมันถึงไปไม่ไปไหนไงผมคุยกับอดีตคนที่เคยเป็นรัฐมนตรีดูแลเกี่ยวข้องอยู่กับงานด้านการท่องเที่ยวเขาก็ไปเช็คอินโรงแรมบอกว่าเฮ้ยผมไม่ใช้หรอกไอ้ไอ้เที่ยวด้วยกันเนี่ยเสียเวลา
ครับ ครับ อืม
<laughs> ยุ่งยากเพราะว่าผมไปเช็คอินผมผมก็ไม่ต้องผมก็ได้
ยุ่งยากจริงๆครับครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
สตาร์ทที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
แล้วบางที่เนี่ยเออ favor มากกว่านั้นอีกเอออ่าฮะมันมันดูแล้วมันที่ที่บอกว่าเออไอ้นู่นกับแป๊กไอ้นี่กับแป๊กเพราะว่ามันไม่ได้คิดอะไรให้ให้มัน
ครับ อืม
ถ้วนถี่อ่าฮะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็จะไปขยายเวลาใช่ไหมครับ โครงการสองอันนี้ก็ขยายเวลาอีกนะครับ
ใช่ อืม
แล้วก็โครงการช็อปดีมีคืนอะไรนี่ก็ว่ากันไปก็แล้วกัน
ครับ อืม เนี่ยไอ้ช็อปดีมีคืนเนี่ยผมผมโดยส่วนตัวนะผมว่าเออไอ้ช็อปดีมีคืนเนี่ยน่าจะโดนที่สุดถึงแม้ว่าเออมันเป็นมันเป็นของเก่าแต่เอาเอากลับมาปัดฝุ่นใช้ใหม่แล้วก็เพิ่มวงเงินใช่ไหมครับไอ้ช็อปดีมีคืนคราวนี้มัน
ครับ ครับ ครับ
สามหมื่น แต่ก่อนเราคุ้นเคยก็ หมื่นห้าพัน
ใช่ครับ
นะฮะเอาเอาใบเสร็จมาหักลดหย่อนได้ หมื่นห้าพัน
อืม
เอ่อโดยที่ตัดสิทธิ์เรื่องของค่าค่าน้ำมันค่าเหล้าบุหรี่ไม่มีเออ
ครับค่าตั๋วเครื่องบิน
อ่าฮะ
ค่าที่พัก
ครับ
ค่าโรงแรมอะไรแบบเนี้ยนะครับครับ
ครับ เออ ครับ
เขาคงถือว่าไปอยู่ในมาตรการเราเที่ยวด้วยกันแล้วมั้งนะ อันเนี้ยก็คือตัวอย่างอันหนึ่งที่ที่ที่เป็นอะไรที่มันไม่บูรณาการเนี่ยครับพี่บ๊วยนะถามว่ารวมกันไม่ได้หรือ
เออ ใช่ อืมครับ เออ
นะครับ รวมกันไม่ได้หรือในเมื่อคุณ
ครับ
คุณจะทำอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็คนที่จะสามารถที่จะมาใช้มาตรการช็อปดีมีคืนเนี่ย
อืม
เขาอยู่ในสถานะที่สามารถท่องเที่ยวได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ อืมครับ
เขาอยู่ในสถานะที่เนี่ยไอ้ที่คุณห้ามห้ามเนี่ยนะครับ แอลกอฮอล์ โอเคแอลกอฮอล์ยาสูบผมไม่เห็นด้วยอยู่ละที่จะต้องเข้ามานะครับ
อืม ครับใช่
แต่ว่าสินค้า
ใช่
โอท็อป ก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยนะครับ
เออ ครับ
ค่าน้ำมัน ค่าที่พักค่าตั๋วเครื่องบินก็เป็นอะไรที่พวกเนี้ยจะต้องไปเที่ยว
อืม
จะต้องไปใช้จ่ายอะไรอยู่แล้วนะ
ครับ เออ
ทำไมไม่อนุญาตให้แม้กระทั่งค่าอาหารนะค่าอาหารที่ที่ไปตามที่พักอะไรต่างๆ
ครับ
ซึ่งผมไม่เห็นการยกเว้นยกเลิกนะครับพี่บ๊วยแต่แต่อ่า
อืม อ่าอันนี้นี่ขยายขยายครอบคลุมมาถึงค่าค่าอาหารอะฮะ
ครับ อ่านะครอบคลุมไปนะครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่ทำไมไหนๆก็ออกมาแล้วทำไมไม่ทำอะไรให้มันง่ายให้มันชัดเจนแล้วก็ขอแค่ใบเสร็จอย่างเดียว
ครับ อืม ครับ เออ
ผมเข้าใจว่าอันนี้คือขอแค่ใบเสร็จอย่างเดียว
ใช่ ใช่ขอแค่ใบเสร็จ
นะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องวุ่นวายยุ่งยากเช่น
อืม
คนไปเที่ยวเสร็จคุณจะต้องให้เขาไปเช็คอินโดยแอปเป๋าตังเช็คอินเสร็จแล้วคุณต้องมาลงทะเบียนค่าตั๋วเครื่องบินนะครับพี่บ๊วย
อืม เออ ครับ
แล้วก็การลงทะเบียนตั๋วเครื่องบินเนี่ยพี่บ๊วย มันไม่ใช่คุณเอา
อืม
flight ที่คุณไปมาลงนะพี่บ๊วย
อา
จะต้องเอาเขาเรียก
อ้าว
Ticket ไอ ดี นะที่พี่บ๊วยจองที่พี่บ๊วยจองตั๋วครับครับ
เฮ้ย อ๋อ อ๋อ Itinerary เนี่ยนะ ที่มันมีตัว
ฮะ
อา ตัวไปเช็กอินครับ
ใช่ครับต้องเอาไอ้ตัวนั้นมาลงเขาจะเช็คจากไอ้ใบจองตั๋วเขาไม่ได้เช็คจาก
เออ
flight ที่พี่บ๊วยบินจริงนะซึ่งผมก็ผมก็แปลกใจทำไมคุณไม่เอาจาก
เออ
flight ที่บินจริงวะ
เออ
คุณเช็คชื่อไปที่เอ่อเอ่อสายการบินมันก็มีชื่อแบบนี้อยู่แล้ว
ครับที่ที่สายการบินเออ ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจครับ
เออ
แต่โอเคเขาก็อาจจะอ้างความปลอดภัยเป็นข้อมูลผู้โดยสารซึ่งไม่สามารถเปิดเผยเดี๋ยวมันจะ
เออ ครับ
leak นู่น leak นี่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็มองในแง่ในแง่บวกเอาไว้ก็แล้วกันอ่ะมันคงจะมีความจำเป็นแต่อย่าง
อืม อืม ครับ ใช่
บอกว่าเราคุ้นเคยจากการใช้เวลานั้นแล้วเนี่ยไอ้ใบจองผมไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วพี่บ๊วย
อืม ใช่
แต่ไอ้ใบเดินโดยสารเนี่ยมันถูกฉีกและมันอยู่ในกระเป๋าผมเพราะฉะนั้นถ้าผมจะเช็คอินเช็คเอาท์อะไรต่างๆแล้วผมก็จะลงทะเบียนว่าผมกลับแล้วเนี่ยมันก็ควรจะง่ายกว่าหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ๆ ๆ เออ ครับ อืม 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 ครับ ครับ แล้วไอ้เรื่องของไอ้ช็อปดีมีคืนที่เคาะกันออกมาวันนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อ สามหมื่น บาท ที่ผมบอกว่าทำไมไม่มีผลทันที เพราะว่าไอ้ช็อปดีมีคืนมันคุมมาถึงเรื่องหนังสือ
ครับ
ตอนนี้เรามีงานสัปดาห์หนังสืออยู่ด้วย
ครับอ่าใช่ สัปดาห์หนังสือดูสิฮะหายไปเลย
เออ เนี่ย ผม เอ้ย ผมเฮ้ย
อืมครับ
คน คนที่อยู่ในวงประชุมไม่เคยมีใครคิดบ้างเหรอ
อืม
เออ
ครับ
เป็นการที่จะส่งเสริมการอ่านให้คนเนี่ยใช้จังหวะนี้เลยไปงานสัปดาห์หนังสือ
อืม
ไปช็อปกันให้
ใช่
ให้ลืมไปเลย แล้วก็กลับมาอ่าน แล้วจะใบเสร็จก็
นะครับ
ก็เอามาหักลดหย่อนได้
มีความสุขเลยครับซื้อหนังสือแล้วมาหักภาษีได้ใครๆก็
เออ
happy และจริงๆมาตรการซื้อหนังสือแล้วลด
เออ ครับ
ลดลดอ่าลดหย่อนเนี่ยจริงๆมันควรจะทำเป็น
ทั้งปี
ประจำไปเลยนะครับเพราะมันเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์นะโอเคหนังสือบางประเภทอาจจะไม่ได้แต่หนังสือบางประเภทที่ซื้ออย่างเงี้ยนะครับมันก็ควรจะให้ได้และเดี๋ยวนี้เนี่ยการซื้อหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่าระบบการจัดเก็บหนังสือของร้านหนังสือทั่วๆไปมันก็น่าจะเอื้อประโยชน์ได้เนี่ยนะ
ใช่ๆครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ ใช่ ๆ ๆ อ่า ผมมีข้อมูลที่ ที่แอบฟังมาจากน้องที่เคย เคยทำงานอยู่ด้วยกันที่ Bangkok Post นะอาจารย์ เขาไปอยู่ที่ ซี ซี ที วี ของจีน
ครับ
เขาให้ข้อมูลมานะว่า โห จีนเนี่ยเขา เขาไม่สนใจเลยว่า เออ ตลาดต่างประเทศจะเป็นยังไง โควงโควิดมาเนี่ย เขาพึ่งพากำลังซื้อภายในของเขานะ
ในประเทศใช่ครับ
แล้ววันชาติจีนที่เพิ่งผ่านมานะอาจารย์
อืม
วันที่หนึ่งตุลาวันเดียวนะอาจารย์
ครับ
ยอดซื้อขายออนไลน์
อืม
อาจารย์ลองเดาที่เท่าไหร่
ก็น่าจะเป็นแสนล้านมั้งครับ <chuckles> แสน
สามจุดสาม แสนล้านหยวน
หยวนใช่ไหมครับโอ้หนึ่งจุดห้าล้านล้าน <chuckles> วันเดียว
วันเดียว วันเดียวนะอาจารย์ เออ
จี ดีพี
แล้ว
เราปาเข้าไป สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดีพี
โอ้โห
บ้านเรา
เนี่ย เนี่ยคือพลังของ ของคนจีนที่เขา
<chuckles> ครับ
เขา
อืม
ซื้อของกันในประเทศเขาเนี่ยแต่ของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรแบบนี้อะ
ครับ
บึ้มๆแบบเนี้ย อ่าฮะ
ใช่ใช่อันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่ที่ทางเราเนี่ยไม่ไม่เคยคิดเลยว่าเรามีอะไรอยู่นะครับแล้วเราจะสนับสนุนสิ่งที่เรามีอยู่ให้ให้
เออ อ่าฮะ ครับ ใช่
ให้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไรโดยใช้
ครับ อืม
facility ก็ดี infrastructure ก็ดีอะไรต่างๆที่เรามีอยู่นะครับผมคิดว่าเราละเลยจริงๆครับเราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ครับเราไปสนใจแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ เออ อืม ครับ อืม